พร้อมไหมทุกคน
พร้อม
ไปเที่ยวกัน
นี่คือครอบครัวนักเที่ยว พ่อป๊อปแม่เจี๊ยบ พี่วาชิ น้องไคติส ว่างเมื่อไหร่ ก็ชวนกันเที่ยวเมืองไทย ไม่ว่าใกล้หรือไกล ครอบครัวนี้ก็พร้อม แฮปปี้ยกบ้านพร้อมกันวันเที่ยว
ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดจันทบุรีนะคะ
จุดชมวิวเนินนางพญา มุมสวยมองเห็นทั้งทะเลและภูเขาแบบไกลสุดลูกหูลูกตา มองเห็นโค้งเลียบหาดของถนนเฉลิมบุรพาชลทิศในมุมที่ดีที่สุดจนทำให้ที่นี่ได้รับชื่อว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของภาคตะวันออก ตามไคติสไปเที่ยวกันต่อที่น้ำตกพลิ้ว น้ำตกขนาดใหญ่ มีสายน้ำสองสายไหลลงมาจากผาสูงถึง ยี่สิบ เมตร สองสายนี้จะไหลมารวมกันในแอ่งน้ำใส ใสจนมองเห็นปลาพลวงหินที่มีเยอะและตัวใหญ่มาก มาเล่นน้ำตก มาแช่เท้าให้ปลาตอดกันเถอะแช่เท้ากันแล้วก็ตามวาชิไปเดินเที่ยวศึกษาธรรมชาติกันที่ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน ดูปูแสมและปลาตีน เดินใต้ร่มเงาของต้นโกงกาง บนสะพานไม้ยาวกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร บอกเลยว่าป่าแห่งนี้สมบูรณ์มากๆแม่เจี๊ยบยังชวนพ่อป๊อปไปไหว้พระต่อที่
วัดปากน้ำแขมหนู
นั่นแหละครับ วัดปากน้ำแขมหนู โบสถ์เซรามิกสีน้ำเงินขาว สุด unseen ตระการตา มาทำบุญ สักการะพระพุทธชินราชจำลอง และถ่ายรูปเช็คอิน ถือเป็นจุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ของจังหวัดจันทบุรีพ่อป๊อปชวนไคติสไปเที่ยวกันต่อที่ชุมชนริมน้ำจันทบูรไปย้อนวันวานกับบ้านเรือนเก่าแก่สุดคลาสสิกอายุกว่าร้อยปี ไปสัมผัสวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยก่อนแบบเรียบง่าย ชิมของพื้นเมืองเดินถ่ายรูปคูๆกับสถาปัตยกรรมเมืองเก่าที่เป็นเอกลักษณ์ริมแม่น้ำจันทบูร จุดชมวิวลานหินสีชมพู ช่วงน้ำลงในตอนกลางวัน จะเห็นลานหินสีชมพูได้อย่างชัดเจน ลานหินสีชมพูอมน้ำตาลแดง เห็นได้ตามริมชายหาดสวยงามแปลกตา จุดชมวิวของที่นี่จะมองเห็นเกาะที่อยู่โดยรอบ ไม่ว่าจะเป็นเกาะสะบ้า เกาะนมสาว เขาแหลมสิงห์ สวยงามมากๆ ต้องมาชมให้ได้สักครั้ง สุขใดไหนเล่าจะเท่าทำให้ลูกๆมีความสุข ทุกรอยยิ้ม ทุกความทรงจำจะทำให้เขาประทับใจไม่รู้ลืม หาวันว่างแล้วชวนครอบครัวออกไปเที่ยวกันสิครับ รับรองแฮปปี้ยกบ้าน โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ สัมผัสกับทุกโมเมนต์ที่ใช่กับแหล่งท่องเที่ยวทั่วไทยตลอดทั้งปี เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม ออกไปเที่ยวกัน